สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฟ้าก็มีไอเทมจากเซเว่นมาแนะนำทุกคนนะคะ เป็นไอเทมที่ช่วยเรื่องปัญหาสิวปัญหาผิวต่างๆ ที่หลายคนเนี่ยเป็นกังวลนะคะ ก็คือสิ่งนี้เลยค่ะจ้าดา สิ่งนี้ก็คือ Best Korea TT Perfect Anti Acne Serum ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นไอเทมเคลียร์ทุกสกุลสิว ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบ สิวอุดตันต่างๆ สามารถกำจัดได้หมด แม้กระทั่งรอยสิวรอยดำรอยแดงต่างๆ ก็สามารถช่วยบำรุงให้ผิวหน้าแข็งแรงไม่ทำให้เป็นสิวง่ายอีกด้วย โดยสารสกัดเข้มข้นของเขานะคะ ก็คือ TT และใบบัวบก ตัวนี้จะมีกลิ่นหอมสมุนไพรอ่อนๆด้วยนะ เนื้อเขาจะเป็นเซรั่มขาวๆ แล้วก็มีเม็ดบีสีเขียวๆเล็กๆ ก็คือสารสกัดจาก TT นั่นเองนะคะ ที่จะช่วยเรื่องสิวอักเสบลดพวกแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสิว แล้วก็ใบบัวบกนะคะ นอกจากจะช่วยอาการแก้ช้ำใจแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นตัวที่ช่วยเรื่องลดการอักเสบของสิวต่างๆ อีกด้วยนะคะ เขาก็จะเสริมสร้างกระตุ้นให้ผิวเรามีคอลลาเจนทำให้ผิวเราดูเปล่งปลั่ง และที่สำคัญซองนี้เขาไม่ได้ช่วยลดสิวอย่างเดียวนะคะ เขายังสามารถบำรุงให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นถึง 10 เท่านั่นเอง เพราะว่าสูตรเนี่ยเป็นสูตรใหม่ที่พัฒนาจากสูตรเก่านั่นเอง โดยเนื้อเซรั่มของเขานะคะ ก็จะนุ่มซึมง่ายไม่เหนียวหน้า สามารถทาบำรุงได้ทั้งหน้าเลยนะคะ ไม่ทำให้หน้ามันอีกด้วยนะ ก็ส่วนตัวเนี่ยฟ้าก็ใช้เป็นประจำมาสักพักอยู่แล้วนะคะ เขาส่งมาให้ฟ้าลองแบบสักพักใหญ่ๆ ก็แบบทดลองใช้ประมาณซองนึง จะบอกว่ามันดีมากเลยทุกคน คือฟ้าใช้ช่วงที่แบบตัวเองเป็นสิวอักเสบพอดีนะคะ ก็ใช้แบบใช้ทาทั่วหน้าเลยนะ ไม่ได้ใช้แค่ทาแค่แบบตรงที่เป็นสิว จะบอกว่าสิวมีการแบบลดลง พวกสิวอักเสบเนี่ยมันอักเสบน้อยลง แล้วมันก็แห้งเร็วนะคะ รอยเนี่ยก็เริ่มแบบจางลงเดี๋ยวฟ้าจะแปะรูปให้ดูว่าฟ้าใช้นะ ส่วนตัวฟ้าก็จะใช้ทุกวันเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ตอนที่แบบเป็นสิวนะ ยิ่งถ้าช่วงไหนที่แบบสิวมาแบบเยอะๆเนี่ยเราก็จะใช้เน้นบริเวณที่เป็นสิวเป็นพิเศษ เขาก็จะช่วยลดการอักเสบ สิวมันก็จะมีความแบบแห้งไวตอนเช้าเนี่ยฟ้าก็จะใช้น้องคนนี้นะคะ แล้วก็จะใช้ essence ที่ทำให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็จะทากันแดดแล้วก็แต่งหน้าเลย ส่วนตอนกลางคืนเนี่ยฟ้าก็จะใช้หลังจากโทนเนอร์ แล้วก็จะเป็นน้อง Best Korea ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะทามอยเจอไรเซอร์ต่างๆ แล้วก็นอนเลย จะบอกว่าชอบตรงเนื้อครีมเขาแบบซึมเร็ว ซึมง่าย ไม่เหนียวเหนอะหนะหน้าตอบโจทย์คนผิวมันอย่างฟ้ามากๆนะคะ ใครที่มีปัญหาสิวผิวมันแบบปัญหาสิวต่างๆอะฟ้าคิดว่าเขาน่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะคะ อันนี้เป็นซองที่2แล้วนะคะ คิดว่าถ้าหมดเนี่ยก็จะใช้ต่อนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้ตาม 7-Eleven เลยราคาซองละ 49 บาทเท่านั้น เป็นราคานักศึกษาสุดๆ เป็นไอเทมที่ฟ้าแนะนำเหมาะกับแบบวัยที่แบบเริ่มมีสิวแล้วนะ ก็ลองใช้น้องคนนี้ได้นะคะ เพราะรู้สึกว่าเขาเนี่ยจะค่อนข้างอ่อนโยนนะ ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวเรื่องรอยอะไรอย่างเงี้ย วิธีการรักษาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะต้องอดทนนิดนึงนะคะ ใครที่แบบเป็นสิวเห่อเยอะๆเนี่ยก็ต้องแบบอดทนนิดนึง คือฟ้าเป็นคนที่สิวไม่ได้เยอะไง คือถ้ามันแบบเยอะจริงๆอะฟ้าก็จะอาศัยในการกดออก แต่วิธีการดูแลรอย วิธีการขจัดปัญหาให้สิวไม่มาเกิดใหม่ ฟ้าก็หาสกินแคร์บำรุงอยู่เรื่อยๆ แล้วฟ้าก็มาเจอน้องคนนี้แล้วฟ้ารู้สึกแบบเฮ้ย มันโอเค เพราะว่าน้องเขาไม่ได้ช่วยลดสิวอย่างเดียวแต่ว่าเขายังทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็ทำให้หน้าเราแบบหน้าเราดูมีสุขภาพดีขึ้นนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าฟ้าก็กดสิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือแบบเวลากดเสร็จก็คือกลับมาหาไอเทมที่ช่วยลดสิวแบบมาใช้ควบคู่ตลอดนะคะ ก็จะมีตัวนี้แหละเป็นตัวเดียวที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ก็สามารถไปลองดูได้นะคะ ถ้าใครใช้แล้วเป็นยังไงชอบไม่ชอบยังไงอ่ะฝากคอมเมนต์หน่อยคือฟ้าก็อยากรู้ว่าหลายๆคนไปลองแล้วรู้สึกยังไงบ้างหรือว่าถ้าใครใช้อยู่แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนที่กำลังแบบกำลังหาไอเทมในการลดสิวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย เราจะได้มาเจอกันอีกบ่อยๆนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย